สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGเขาจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี่จะมา reaction เรื่องใหม่นั่นก็คือชื่อเรื่องอะไรวะ มหาศึกล้างพิภพใช่ปะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบคนเขาก็นิยมคอมเมนต์มาพอสมควรเนาะซึ่ง ผมก็ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องคร่าวๆว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเนาะทุกเรื่องที่ผมเคย reaction มาในช่องนะผมไม่เคยอ่านเนื้อเรื่องย่อก่อนที่จะ reaction เลย คือแค่มีคนรู้นะว่าเนื้อเรื่องแบบยังไงเรื่องนี้เป็นแบบเนื้อเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างที่จะล้ำสมัยอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะท่าที่ผมรู้นะก็นั่นแหละซึ่งก็น่าสนใจดีเพราะผมไม่เคยเห็นอนิเมะจีนทำอนิเมะแบบเขาเรียกไงที่มันมีแนวล้ำสมัยอย่างนี้เท่าไหร่เนาะ โอเคซึ่งไม่รู้ว่ามันจะล้ำสมัยขนาดไหนนะซึ่งคำว่าล้ำสมัยของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเลยเนาะก็นั่นแหละก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะคลิปเนาะโอเคครับทั้งนั้นไปเริ่มคลิปกันนะครับผม โอ้ โอ้ภาพสวยเนาะ ตอนที่1โอเค แค่แบบเสียงแบบจื้อมาผมว่ามันก็รู้สึกแบบล้ำแล้วนะ อันนี้เหมือนโอ้โหเหมือนเป็นเคสงครามปะหรือ อะไรยังไงนี่ อู้มีรถด้วยเหรอ โอเคนี่คือน่าจะเป็นแบบโลกในแบบที่มีเทคโนโลยีเนาะ โอ้ภาพ ทำไมภาพมันสวยจังวะ เฮ้ยเหมือนผมเล่นเกมอะความรู้สึกอะภาพอย่างเงี้ยนะ อันนี้น่าจะเป็นสัตว์อสูรปะของเรื่องนี้ โอ้มีปืน <laughs> อุ้ย อันนี้เหมือนอยู่ในยุคของแบบปัจจุบันเราที่แบบว่าต้องสู้กับปีศาจ อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ป่ะผมว่า น่าจะเป็นทรงในแนวนี้เนาะ
档案编号 TJ210324，
โอเคโอเคเข้าใจละโอ้
名称大涅槃。
มหานิพพาน
欢迎调阅，请跟我来。
โอ้เท่
一切都起源于旧世纪末的那个夏天，
ครับ
受 R 病毒感染，全球死亡人数超过20。
2,000 ล้านคนเลยเหรอ
中东地区发生首起动物感染 R 病毒变异案例。
อ๋อ โอ้โห
不明物种入侵美洲大陆，
สิ่งมีชีวิตประหลาดเนาะอารมณ์เหมือนเอเลี่ยนใช่ป่ะ
北美联合军队宣布放弃东海岸13州。
RI 病毒带来了一个全新的智慧物种
อ๋อ
——怪兽。
อารมณ์แบบเหมือนที่แบบว่าโลกปัจจุบันล่มสลายอะไรอย่างเงี้ยบ้างผมว่านะ โอ้ตายห่าละคนอยู่ในตึก
人类因此进入了大涅槃时代。
เป็นการแบบอธิบายในเรื่องแบบเข้าใจง่ายดีนะ แล้วคนเรื่องนี้แบบภาพสวยตั้งแต่ตอนแรกแล้วผมว่าโอ้โห
第62号提案：全面核打击计划。
โอ้นิวเคลียร์เหรอ
曾经有科学论证，如果把所有的核弹发射，可以毁灭地球3次。
ก็แล้วแต่ปริมาณของนิวเคลียร์เนาะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันขนาดไหนที่เรื่องนี้มีอ่ะ
然而，事实并非如此。6500万年前，地球遭遇小行星的撞击，它的能量相当于几十万颗核弹，
โอ
地球
้
并没有毁灭。爱因斯坦曾说过：“我不知道第3次世界大战使用什么武器，但我知道
โห มีการอ้างอิงถึงแบบบุคคลในความเป็นจริงเนาะ
第4 次世界大战用的是石头。
ฮะ
真正将会被毁灭的
โอ
是我们
้
人类的文明。人类总是将核武器作为最后的王牌，紧紧攥在手中，以为那一朵盛放在天空的血红蔷薇能卷走所有的问题。有目共睹的是，遭到核弹轰炸的广岛长崎，第2 年就长出了植物。进行过上百次核试验的新地岛试验场，
โอ้ โอเคเอาอ้างอิงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงกับบุคคลที่มีอยู่จริงเพื่อที่จะอธิบายให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้เนาะ
植被和野生动物情况也早已完全恢复。核武器的威力远没有人类想象的那般强大，千枚核弹未能阻止怪兽。
อืม
联合国宣布进入紧急状态，
โอ้ไอสัตว์นั้นต้องแบบแม่งน่ากลัวมากอะ
请市民们立即进入地下基地避难。
โตเกียวไปแล้ว
如果全球发生核大战，
หรือปารีสวะนะ
最可能遭到毁灭的是人类文明本身。
อ๋อเข้าใจเข้าใจ โคตรล้ำ นี่น่าจะเป็นยานอวกาศเนาะใช่ปะที่พวกมันขี่ตอนเนี้ย โอ้โห ผมนึกละผมนึกได้แล้วนึกถึงเรื่องอะไรเคยดูคล้ายๆอเวนเจอร์อะ เออ
人类在大涅槃中活了下来。虽然多国沦陷，依托着兵力、科技以及人类不屈的意志，五个大国挺了过来。
โอ้ คล้ายๆชุดเกราะไอรอนแมนปะเฮ้ยเท่
我们组建了地球联盟，更在其他23个地区建立基地。
อ๋อโอเค
人类一直都活着。
นี่เป็นพระเอกวะ
最关键的原因，那当然是因为人类中诞生出了
มีนักสู้ด้วยเหรอ
武者。
เท่ โอ้ <laughs> สเก็ตบอร์ด เฮ้ยเท่เท่โคตรเท่เลย นี่ไปสัตว์ไกลพันธุ์อ่ะ โอ้ เช็ดเท่เท่จังวะ โอ้โหโคตรรุนแรงอะ แต่ก็เริ่มเข้าใจวิธีสู้แล้วโลกนี้จะแบบเอาวิธีสู้โอ้ วิธีสู้คือเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ใช่ปะ โอ้สวยสวย โอ้ อืด้านล่างคือตึก อ๋อ ต้องเรียกว่าอารยธรรมที่ล่มสลายใช่ปะต้องใช้คำนี้เนาะ โอ้ โคตรเท่ มึงจะเท่ไปไหนวะเนี่ย มึงไม่บอกชื่อแซ่มึงก่อนว่ากูจะรู้ว่ามึงคือใครเรียกไม่ถูกเลยตอนนี้ โห มังกรเหรอ โอ้ โหตามันแบบใหญ่มากเลยนะ แค่ในตามันก็โตกว่าเราแล้วปะ แทงตาปะ โอ้ไม่เนาะ อู้ สวย โอ้แม่งสัตว์ไอสัตว์พวกนี้ก็มีแบบพลังนี้ด้วยเหรอ ถึงว่านิวเคลียร์เอาไม่ลง ไม่เข้าปะโอ้โห โอ้มีชิลด้วย อ้าวตัดภาพมาเฉยเลย บรรยากาศมันดูเหงาๆเนอะผมว่าเนาะตรงนั้น เอ๊ะมันใช่คนที่ใส่ชุดเกราะเมื่อกี้ป่ะคนที่ปั่นจักรยานตอนนั้น อ่ะฮะ เบรกไม่ดีนี่มึงจบเรื่องเลยนะถ้ามึงเป็นคือพระเอกเนี่ย
阿峰，
อ่ะเฟิง
罗峰，
โหลเฟิง
无论怎么看，旧世界都很壮观呢。
อ๋อ
到现在都感觉难以置信，人类居然在大涅槃中活了下来。
确实，当时人类文明几乎整体毁灭。没想到的是，五大国组建的地球联盟挺了过来，全新的文明一直延续到了现在。
อืม
一切的转折，都是因为他们的出现吧？那群被称为武者的英雄。
อ๋อ
现在能够到旧世界探索的，也只有强大的武者了。我将来也一定要去闯荡一番。
阿峰，你武技天赋这么出众，又勤奋，成为武者也是指日可待。
อาเฟิงใช่ป่ะน่าชื่อพระเอกใช่ป่ะ
武者毕竟还有一段距离，我的首要目标是下个月的高考。我准备先考入军校，
อ๋อเขาเรียนทหารเนาะ
毕竟我们这些廉租区走出来的穷学生，能免除学费拿到补贴，才是对家里最大的帮助。
军校的训练条件更方便你提升自己，成为武者。
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
到时候，你可别忘了兄弟我啊！
哎，妹妹，
อะไรบินมาวะ
你刚刚有没有看到有什么东西从空中飞过？
เห็นดำๆอ่ะ
好像是一种飞行怪兽。
你看错了吧？何况
เออไม่รู้ความปลอดภัยกลับเข้าไปในห้องกันเพื่อน
大涅槃时期后，没有变异兽会接近防护罩的。
ไม่รู้
难道真的是我看错了？算了，我们回去吧。
อันนี้น่าจะเป็นแบบป้อมปืนตรวจจับแบบออโต้ป่ะเวลามีอะไรเข้าใกล้อะ
报告首长，变异兽越过了无人区。
มาจริงด้วยสัตว์ประหลาดจริงด้วย
立刻拦截！目标是什么？
黑冠金雕，雕类变异兽排名第3，飞行极速3.9倍音速，羽毛硬度超过金刚石，达到3级克洛金硬度。从图像分析数据来看，翼展为36米，体长达到21米，成年 S 级。
ระดับที่สามเหรอ
S 级，
โอ้ระดับ S เหรอ
距离多远？
1000公里。根据黑冠金雕3.9马赫的速度计算，
โอ้ 3.9 มาร์กเลยเหรอเร็ว
还有15 分钟抵达。
战机呢？
มากเลยนะ
5分钟后迎击。
แต่เอาไม่อยู่ว่ะ ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นแค่หน่วยคุ้มกันบางคนที่ขี่เครื่องบินอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรเท่ มาละไอ้ที่ว่าแข่งกับเพชรอะ โอ้ โอ้ มันไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย มันน่ากลัวเนอะทำมันเล่นไป
是否呼叫武者？
呼叫，
เราต้องเรียกเราเจออย่างเงี้ยเนาะ
希望还来得及。
长江英雄董南彪牺牲38 周年纪念活动正在举行，全国各大武馆进行花圈。国家研究所在 RR 病毒领域的研究得到突破，可以将 RR 病毒在空气中的存活时间减少30分
หมายความว่านักสู้เนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมาสำหรับเรื่องนี้ใช่ปะ
RR 病毒的研究现在有了突破有什么用？大涅槃都过去了。
钟。
当然有用了，
ก็มีประโยชน์นะผมว่านะ
人类还不是感染了RR 病毒产生抗体，身体的能力才会突飞猛进的。武者的诞生，毕竟也有 RR 病毒的原因。
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
又来，一提到武者你就两眼放光。哎，算了，还是想想眼前吧。有些目标虽然美好，但对我们来说
อืม
实在是太遥远了。
我走错教室，几十个人盯着我看。
เอาแล้วมันมองหญิงแล้วเว้ย
啊，快要毕业了，感觉好不真实啊！
哦，你也怕见不到某人吗？
才没有！
<laughs> เฮ้ย โอ้สวย
哎，他来了，
อ๋อ
那我们先走啦，
รู้จักกันเหรอ
高考后见啊，拜拜，要把握机会啊。嗯。
โอกาสต้องคว้าไว้นะใช้คำนี้เลยเนาะ เสียงอะไรอ่ะ
许昕，我送你回家。
是张浩白。
โอ้ โอ้ยไอ้นี่บุกมา ในตอนนี้เหรอ กำลังอึ้งในรถสปอร์ต
你瞎了吧？没看到我的车呀！
จังหวะนี้ใครเขาสนกันวะ โอ้โหโอ้โห คนที่อยู่ในตึกก็อันตรายเลยเนี่ยกระจกแตกอ่ะ โอ้ยหลบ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  เออหลบหลบหลบ โอ้ อุ้ยจะทันบอลเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไม่โดนสักอันเลยเหรอวะมึง มันจะเก่งไปไหนวะ สวยสวยแต่ก็สวยที่แบบรอดมาได้ โอ้ โอเค เฮ้ยไม่โดนสักอันเลยเหรอมึงจะเก่งไปไหนวะเนี่ย โอเคสวย โอ้ จัดว่า safe อยู่นะเพราะว่าถ้าโดนไปสักอันหนึ่งคือเจ็บหนัก อุ้ย ไอตัวสัตว์ประหลาดนี่มันเป็นระดับ S ใช่ป่ะน่าจะเก่งมากอะเนาะโอ้ สวย อันนี้นักสู้ป่ะ เพื่อป้องกันอ่ะ เออว่ะน่าจะเป็นนักสู้จริงเว้ย หล่อเลยหล่อเลย คือใครมีนักสู้คนนั้นได้ขี่ไอ้สเก็ตบอร์ดบินได้ใช่ป่ะ <laughs> ซึ่งผมไม่รู้มันเรียกอะไรนะขอเรียกอย่างนี้ไปก่อนเนาะ จัดการได้ปะ โอเค พอนักสู้มาว่าง่ายๆเลยเนาะ
危机解除，
สวย
雷达正在修复。
只用了一刀，
ถือว่าเก่งมากอะเนาะ
这就是武者的力量，超越凡人的存在。
โหตาเป็นประกายมากเลย
我决定了，
จะเป็นใช่ปะนักสู้
我要成为武者。
ดีนะมันใช้คำศัพท์ง่ายดีมันไม่ใช้คำว่าฮีโร่พิทักษ์โลกอะไรเงี้ยเราเลยจำง่ายดีเนาะ ฉันจะเป็นให้ได้เลยฮีโร่พิทักษ์โลกถ้าเป็นอย่างนี้คงจำยากอะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ โอ้ซึ่งรู้สึกว่าเหมือนคลิปเนี้ยว่ามันจะเป็นการอธิบายเนื้อเรื่องได้ดีมากเลยผมชอบเรื่องนี้ว่ะเป็นการอธิบายเนื้อเรื่องได้แบบผมเข้าใจเลยท่อนเดียวเลยแบบ เนื้อเรื่องมันคือยังไงทำไมอะไรอย่างนี้เนาะ เขาแบบเรียบเรียงมาได้ดีมากเลยนะ แล้วก็ไอ้ตรงเมื่อกี้ผมมั่นใจว่าไอ้คนที่ใส่ชุดเกราะคล้ายๆไอรอนแมนน่ะน่าจะชื่อพระเอกน่าจะเป็นพระเอกนะผมว่านะเพราะบทมันค่อนข้างที่จะเด่น อะไรนะชื่ออะไรนะอาเฟิงหวังเฟิงอะไรเฟิงเฟิงสักอย่างอ่ะ <laughs> คนนั่นแหละ น่าจะเป็นคนนั้นเนาะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ภาพที่เราเห็นตอนนี้คือภาพ ในอดีตหรือภาพในปัจจุบันเนาะ ซึ่งไอ้ที่ผมหมายถึงก็คือแบบไอ้ภาพตอนที่เป็นนักเรียนอยู่เนี่ยมันเป็นอดีตหรือมันเป็น ปัจจุบันถ้าจะผมเข้าใจที่ผมจะสื่อปะเพราะว่าไอ้ตอนที่ผมเห็นเขาใส่ชุดเกราะไอ้คล้ายแบบไอรอนแมนนะคือแบบ เหมือนตรงหน้าเขาจะมีสกาสกาเขาเรียกว่าอะไรวะแบบภาษาไทยรอยแผลเป็นอะไรเงี้ย เหมือนมันจะมีรอยแผลเป็นอยู่บนหน้าแล้วตอนปัจจุบันที่ใส่ชุดนักเรียนมันไม่มีซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าภาพที่เขาให้เราดูตอนต้นคลิปคือภาพของเขาในอนาคตหรือว่า อะไรยังไงเนาะหรือภาพของเขาในปัจจุบันแล้วเขากำลังนึกถึงวัยเรียนหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาเป็นว่ามันเป็นยังไงอะ ก็นั่นแหละ ซึ่งถือว่าเปิดเนื้อเรื่องมาน่าสนใจดีมันเนื้อเรื่องก็คือประมาณว่าเฮ้ยเหมือนอยู่ในโลกที่แบบว่าเหมือนสัตว์ประหลาดมันกลายพันธุ์เพราะว่ามันเจอไวรัสไวรัสหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะอะไร RPR ของพวกมันก็ไม่รู้แหละ เสร็จแล้วปุ๊บมันก็ทำให้สัตว์อะมันกลายพันธุ์ทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นมีสติปัญญาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ส่วนมนุษย์เขาก็แบบมี5ประเทศหรือ5อะไรสักอย่างอะผมก็จำไม่ได้โทษทีเหมือนน่าจะ5ประเทศใหญ่รวมตัวกันในการเพื่อที่จะอยู่รอดอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็แบบเหมือนใครได้สักคนถ้าเกิดว่าเขาเรียกไง ได้รับผลจากไวรัสแล้วก็จะสามารถวิวัฒนาการร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นให้เป็นนักสู้อย่างนี้ได้ปะเขาว่านะ ซึ่งข้อมูลที่ผมได้มาก็คงแบบทรงประมาณเนี้ยเนาะ ก็นั่นแหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะโยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
求生的力量来自真我，战胜可敬的对手。